สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแปมจะพาทุกท่านมารีวิวค่ะหัวลากนะคะ ทั้งหมดสามคันด้านหลังเป็น HINO นะคะ มีทั้งหมดสามรุ่นด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปชมคันแรกกันเลยค่ะ นี่เลย
นี่คันแรกเป็น HINO MEGA นะครับสามร้อยยี่สิบแรง
ใช่ค่ะ
คันนี้เราก็แปลงโฉมเป็นซีรีส์ห้าแล้ว
ใช่
ใส่ชุดแต่งโครเมียมนิดๆหน่อยๆนะ
แต่งมาแล้วเรียบร้อยนิดๆหน่อยๆนะคะ
อ่า แล้วก็เก็บงานสีนะครับ จะเป็นกันชนหน้าชายล่างนะตัวต่อชายล่างเพิ่มขึ้นมา
อ่า นี่ ใช่
กระจังหน้าประตูซ้ายขวาที่เราทำ
อันนี้คือพี่ทำสีใช่ไหม
ทำสีละรถมันปีมันเก่าอ่ะ
ทำสีแล้ว อืม
มันต้องมีการเก็บงานอยู่แล้วนะครับ
สำหรับ อ่ะ คันนี้มันปีประมาณห้าหนึ่ง
ใช่
สองห้าห้าหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่เลย
รถก็ปีลึกเนาะแต่บอกเลยว่ารุ่นนี้
สวยๆ เป็นยังไง
สุดทนครับ คนตามหาเยอะนะ ราคาก็ไม่ลงง่ายๆนะสำหรับเมกาสามร้อยยี่
ใช่แล้วค่ะสำหรับราคาคันนี้นะคะ
นี่
ราคาจะเปิดไว้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะ เป็นราคาเปลี่ยนยางคู่หน้าให้หนึ่งคู่ แต่ว่าแปดเส้นหลังจะเป็นยางสภาพดี ซึ่งพี่ปอนเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับยางดังก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย บางคนร้องก็เปลี่ยนแล้ว ก็เก็บงานเก็บงานสีเกือบหมดแล้วครับ ก็เหลือเช็คระบบไฟแบตเตอรี่ใหม่
ใช่ เปลี่ยนแบตใหม่ให้นะคะ
แอร์ เนี่ยเพิ่งทำเก็บงานเสร็จเมื่อกี้เองก็เลยจอดมารีวิวนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อลูกค้าท่านใดกำลังหานะรุ่นนี้สามร้อยยี่เมกานะครับ มีหนึ่งคันตอนนี้นะครับ
คันเดียวนะ
ใช่แล้วมีหนึ่งคันนะครับ นี่ครับข้างล่าง
แต่ถามว่าโฉมซีรีส์ห้าเรามีคันอื่นไหมพี่ปอน
ซีรีส์ห้าตอนนี้
มีสามสี่สี่มีอยู่นะ
สามที่สี่ปี ประมาณปีห้าห้ามั้ย
ใช่ค่ะ
เบรกน้ำมันมีคันหนึ่ง
ใช่
นะครับ มีคันหนึ่งนะ นี่ให้ดูรายละเอียดรถนะ เปิดไว้เก้าแสนห้า
ใช่แล้วค่ะ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่ของแปมคันนี้
สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะ ใช้งบ ห้าหมื่น บาทได้เลยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยมีรถนะคะ ใช้งบที่ประมาณ หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เครดิตของลูกค้าเป็นหลักเนาะสำหรับคันนี้ที่แปมคิดค่างวดไว้อะแปมไม่ใช้งบอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ส่งค่างวด สี่สิบแปด งวดจะตกผ่อนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าเป็น หกสิบ งวดจะตกอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นั่นเองค่ะ
อืมประมาณนี้นะครับนะเนี่ยด้านหลังผมไม่ได้เก็บนะ เสียดายจะเก็บเดิมไหม จะเก็บเดิมไหมสติ๊กกงสติ๊กเกอร์
คือเก็บแค่ด้านข้างใช่ไหม
ใช่เก็บด้านข้างนะครับจะเก็บอ่า
ตรงนี้
อ่า ชิ้นล่างของอันนั้นไม่ได้เก็บแคป
อ่ะแต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นเดิม ไม่ได้เก็บเป็นเดิมๆอยู่
อันนั้นแคปเดิมอยู่เห็นไหมจะมีรอยขัดหน่อยนะครับ ขัดทะลุนิดนึงมันบางแล้วรถมันบางนะครับ
อืม
นี่ก็ประตูทำสีใหม่เพราะว่าสติ๊กเกอร์มัน
ไม่สวยแล้ว
ร่อนมาใช้ติดใหม่นะครับ
อืม
ส่วนหมวกก็ใส่เป็นซีรีส์ห้ามาให้
อัน อ๋อนี่คือเราแปลงเองปะ
เห็นไหม แปลงเอง
แปลงเองเนาะ
ก็ไม่มีอะไรเยอะครับสำหรับซีรีส์ห้าอเมริกามันก็คล้ายๆกัน หมวกใส่เป็นซีรีส์ห้าให้ดูหล่อๆนิดนึง
ส่วนอันนี้เราก็จับใส่ให้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
มีตรงนี้ มีตรงแก้มซ้ายแก้มขวาแล้ว
ใช่ครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้กับปั๊มสายนะ Hino เครื่อง พี สิบเอ็ด นะสามร้อยยี่ นี่ต้องมาดูคันนี้เลยนะครับ
ท่อท่อท่อ
ท่อเหรอท่อเขา เดินมาใหม่ ไม่มีพักกลาง นะครับ นี่พักกลางไม่มีนะ ถ้าซีเรียมเลยนะ สวยเลย ตอนแรกหัวมามันแห้งมากเลยนะ แต่เสียดายต้องทำสีอยู่ดี เพราะมันไม่เรียบร้อย นะเนี่ยประตูด้านในยังเป็นสติ๊กเกอร์เดิมเลย
อันนี้คือเราทำแค่ด้านนอกเนาะ
ใช่ด้านในยังไม่เก็บนะ จะให้ดูความเดิมมันก่อน เดี๋ยวไม่ชอบยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับเนี่ยไหม
ถ้าอยากให้เก็บตรงส่วนไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาคุยกันที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ครับผม ไปดูความเดิมๆก่อน เดี๋ยวบางๆไหมภายใน
อืม
สีเทานะครับ เนี่ยคอนโซล ฝั่งคนนั่งตัวนี้เป็นเบาะนอนอยู่นะแต่ถ้าไม่อยากได้เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้นะครับ
เปลี่ยนให้ได้นะคะแต่ว่าเรามาคุยกันที่หน้าร้านเนาะเป็นเคสๆไปนะคะแบบลูกค้าบางบางเจ้าเขาก็อยากได้เป็นเบาะนอนไปเลยไงเขาจะได้ไม่ต้องทำก็มี
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
แต่ถ้าแบบอยากได้เป็นเบาะนั่งเป็นเบาะเดิมๆของมันก็ได้เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ
ครับ บอกคนขับเลยพวกนี้เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่
อืมฟังเสียงไหม
ฟังอยู่แล้วรถปีดึกๆมันต้องรีวิวจัดเต็มหน่อย
สักหน่อยเนาะ เพราะว่าไหนๆพี่ก็พ่วงแบตไว้รอแล้วไง
ใช่อันนี้คือแบตเตอรี่พ่วงเรียบร้อยแล้ว
โอเค
อ่ะ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อย โอ้โหตัวนั่นมากเลยอะ แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> รู้สึกว่า แบตเตอรี่มันไปขวางท่อไอเสีย
เอาใหม่เหรอ
แบตเตอรี่มันไปขวางท่อไอเสีย
เอาใหม่ไหม
ทำไมไม่ได้ โอ้ยขวดมันเป็นลูกเลยนะ อ่ะ
เอาละ
เย็บหน่อยเย็บหน่อย ขอเร่งก่อนดิติดเท้าดีไหม
อ่ะ ก็ติดอยู่
ดูควันดูควัน แต่เมื่อกี้เหยียบรอบแรกคือมีควันนิดนึง เดี๋ยวขอดูพื้นหน่อยนะ ไม่
ไม่ทะลุ
ไม่ ไม่ทะลุไม่ผุนะ
ไม่ทะลุ อ่ะสำหรับเลขไมล์คันนี้
ติดควันนิดนึงน่าจะต้องไปเช็คเครื่องนิดนึง
ใช่
นะเดี๋ยวขอ ขอนิดหน่อยยื่นดับ ขอวัดน้ำมันเครื่องหน่อย เดี๋ยวดึง ก้านมาน้ำมันเครื่องนิดนึงนะครับ รถปีเก่าๆก็ รีวิวหน่อยนะครับ เห็นไหม ชุดบน
เดียวเดียวให้
อ่า
จะเริ่ม เนี่ย ไม่เหลือ
กำลังอัดไม่รั่วนะไม่มีความขาวนะ
ก็ไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณแปดแสนเจ็ด
ไม่
กิโล
ไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แปดแสนเจ็ดนะ อ่ะเดี๋ยวขอมุดดูด้านล่างนิดนึง ดู ท้องอ่างนะครับนี่ ท้องอ่างนะ เกียร์เดิมนะครับ ส่วนท้องอ่างก็มีเยิ้มๆนิดนึงนะต้องไปตรวจเช็คอีกทีนะครับ ตอนมาแล้วก็มีแค่เก็บงานสีนะครับก็เหลืออะไรเก็บอีกทีนะครับ เสียงเครื่องแบบ นิ่มๆนะเกียร์ไม่ดังอ่ะ ตอนนี้ก็ เหลือเช็คระบบไฟ
ใช่
ไปเก็บรายละเอียดใหม่
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเช็คไฟแอร์ฟิล์มให้อีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ ยังดับดับเครื่องไม่ได้ตัวเนี้ย
จำไม่ได้
เดี๋ยวต้องดับดับปั๊ม <laughs> รู้สึกว่า มอเตอร์ดึงดับได้เสียนะเดี๋ยวจะขออนุญาตดึงดับนิดนึง อ๋อให้คนล้วงนิดนึง
ก็ตั้งไว้ อ่ะแบบวิ่งดังเลย
อ่า ถึงต้องดึงดับนิดนึงมอเตอร์น่าเสียนะครับพวกนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูคันกลางคันต่อไปเป็น Hino Victor สามสี่สี่นะคันนี้ก็ เพิ่งมาใหม่นะครับ นี่เพิ่งมาใหม่นะเลขไมล์เท่าไหร่แบบคันนี้จำไม่ได้เลย
อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีหกสี่นะ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณแสนห้าหมื่นสองพัน กิโล
อืม
นะคะ
มีหกสี่หน้าบอลนะครับ
คันนี้เลขไมล์ก็ถือว่าเยอะไหม
ก็ไม่เยอะนะ
สองสองปีเอง
สองปีวิ่งอยู่แสนห้า
เออ
วิ่งอยู่แสนห้าก็เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะอยู่
ถือว่าเยอะอยู่นะ
แสนห้าเยอะอยู่
นะครับคันนี้ก็ได้เก็บงานตรง สายใช้ล่างขัดสีหัวนะครับ
อืม
นะครับตรงนี้ให้นะครับกันชนก็มีเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนหัวคือเดิมเลย
อีตัวเนี้ยก็เดิม
เดิมเดิมสีเดิม
เดิมนะคะ ไม่ได้ทำเพิ่มนะ
นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบสีบอลเดี๋ยวทำเป็นสีขาวให้เหมือนตัวใหม่ก็ได้
ทำได้
นะครับแล้วก็มีพวกกระทะล้อให้นะครับ
อ่า
คันนี้เราขายยางเดิมหรือยางใหม่
สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดหน้าร้านอยู่ที่สองล้านห้าหมื่นบาท เป็นราคาเปลี่ยนยางให้ใหม่นั่นเองค่ะ
สองล้านห้าหมื่นบาท
ใช่ค่ะสองล้านห้าหมื่นบาท
อ่ายางใหม่นะตัวนี้เป็นโฉม พี โอ นะครับ
ใช่
ขอดูเฟืองหน่อยอ่าเป็นเฟืองใหม่แล้วนะ สี่จุด หกสองห้านะครับ
ใช่
ภายในเลี่ยมๆนะ ขอดูภายในนิดนึงนะครับ
อันนี้เลี่ยมนะ
เลี่ยมกริบเลยแหละ
เลี่ยม
นะครับ เห็นไหมโอ้รู้สึกว่ากล้องไม่ซูมให้เลยนะ นี่เห็นไหม นี่ภายในเลี่ยมๆนะ ขอดูเลขไมล์นิดนึง นี่หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล
ภายในก็สวยๆนะ
ใช่
นี่คันนี้นายเคย
นี่ไง
วิ่ง
วิ่งไกลเนาะ
ตู้ตู้เย็นใหม่ป่ะมี
ใช่ เพราะว่ามีตรงเนี้ย
แท่นเครื่องเจน
ไม่น่าละมันแบบว่าเลขไมล์ค่อนข้างเยอะนิดนึง
วิ่งไกลวิ่งไกลนะสายไกล
น่าจะวิ่งไกลมาเนาะสังเกตจากตรงนี้แหละ
ได้ครับ จะสีก็เลี่ยมๆนะ นี่เห็นไหมซุ้มล้อยังเดิมอยู่เลยอะ
แล้วฝั่งนู้นละ แต่ของเราจะต้องเปลี่ยน
อ๋อ เปลี่ยนเดี๋ยวสั่งของแท้มาใส่ให้นะครับ
อ่า มันจะได้เข้ากันเนาะ
สภาพสวยๆนะ นี่ครับ ตรงนี้แตกเดี๋ยวสั่งของแท้มาใส่ให้นะครับ เมียนเดียว ที่เหลือก็ใช้ได้นะครับ
ใช่
แนวยางใหม่ก็ได้นะ ก็ลดราคาไปอีกนะครับ
ราคาก็ต่อรองกันได้ที่หน้าร้านได้เลยนะคะหรือว่าแบบเอ้ยไม่สะดวกมา
ใช่ครับ
อยากดูข้อมูลเพิ่มเติม อยากถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาได้ค่ะ เบอร์ก็จะมีเบอร์แปมแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์นะคะ เบอร์แปมจะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปดค่ะ เบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่นะคะ แล้วก็เอ่อตัวไลน์เนาะจะเป็นไลน์แอดค่ะ จะเป็นตัว แอด หนึ่ง แปด เจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอช นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่หา Hino Victor สามร้อยสี่สิบสี่ แรงอะเราไม่ได้มีแค่คันเดียว แค่คันนี้ที่เรารีวิวอะคือเป็นคันที่มาใหม่ล่าสุดและปีใหม่สุดที่เรามีนะคะจริงๆเรามีอีกประมาณแปดคัน
ใช่ครับ
รวมคันนี้ก็เป็นเก้าคัน
แปดถึงเก้าคันนะ อ่า
นะอยากเหมายกชุดได้ราคามาคุยกัน
ใช่ครับราคาลงดิ
นะคะ ลงได้อีก
นะครับ ยกชุดเลย <laughs> นะ
<laughs> ได้หมดได้หมดนะคะ
อ่า นี่สภาพก็สวยๆนะ
ใช
หัว่น้ำเดิมครับ ไม่ชนนะครับ ไม่มีชนคันนี้ คันต่อไป
อ่ะ สำหรับคันต่อไปนะคะ ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้เป็น
ที่ใหญ่
Hino นะคะ สามร้อยแปดสิบ แรงม้าสำหรับคันนี้เป็นรถปี หกห้า นะคะ ราคาเปิดหน้าร้านอยู่ที่ สองล้านสามแสนแปดหมื่น บาท เป็นราคาเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด สิบ เส้นค่ะ
เพราะ
ว้าวกับหนูไหมว้าวกับหนูบ้างไหมเนี่ย
เพราะยางมันไม่ดี
ยางมันไม่ดี
ต้องเปลี่ยนยางใหม่
ตอนแรกก็ตกใจเฮ้ยราคานี้เขียนว่ายางเดิมมันใช่หรอเลยโทรกิ้งอีกรอบหนึ่งเฮียสรุปว่ายางใหม่หรือยางเดิมคะยางใหม่ค่ะ
<laughs> นี่ก็มีไฟ daylight ข้างล่างนะ ปีหกห้านะครับ หน้าขาวนะ อืม นะครับ
สวยๆเลยนะคะ
ครับ
คันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ยังยังยัง
ยังเหรอ
ยังไม่ใหม่
ยังไม่ใหม่ล่าสุด
ถ้าใหม่ก็มีตาหกสิบปีนี่ไง
เออใช่ใช่มีหกสิบปี
อ่าหกสิบปีแล้วก็กัน อ่า กันศาสตร์ข้างๆจะเขียนว่า anniversary
ตรงนี้ปะ
ไม่
ไม่ใช่กันศาสตร์นี่แหละ
กันศาสตร์นี่ดิ
ตรงนี้ตรงนี้
ประตูดิ
เออ
นะครับ ไม่มีอะไรแค่นั้น
ใช่ค่ะ ก็งบ
เอฟเอ็มสอง พี
อ่าใช่
สามแปดแล้วมีสองคันนะ
มีสองคันเหรอ
ใช่ อีกคันนึงเป็น น่าจะเป็นโฉม นีโอป่ะ เป็นสีบอล
จีวอนเหมือนตัวนั้น
ใช่ใช่ใช่มีคันหนึ่ง แต่คันนี้คือน่าจะปีใหม่กว่า
อืม
อันนี้ก็วางเครื่องเจนมาเหมือนกัน เผลอๆมาที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ
เออเหมือนกันเลย
<laughs> ออกแบบมาเหมือนกันเลย
ที่เดียวกัน ชลบุรีเหมือนกันไหม
ใช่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 นะ
น่าจะเจ้าเดียวกัน
ใช่ครับเนี่ย นี่เห็นไหมเครื่อง ที สิบเอ็ดนะครับ นี่เห็นไหมสติกเกอร์นี่ติดทำไมเนี่ย <laughs> ภาษาญี่ปุ่น อันนี้รู้เตือนอะไรเปล่า <laughs> แต่หัวเดิมเดิมบางเลยสองคันนี้นะครับ นี่ ยิ่งเจอแดดยิ่งเห็นแบบ pattern สียิ่งดูง่ายเลยนะครับ
ใช่
อืมคันนี้ก็
สำหรับคันนี้ก็งบออกอยู่ที่สองแสนนะคะ ส่วนค่างวดที่หนูคิดไว้ สี่สิบแปด งวดจะตกอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน ถ้า หกสิบ งวดจะตกอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน
อืม
หกสิบ
นะครับ ส่วนลูกค้าอยากได้หางก้างคู่กันนะครับ
มีค่ะ หางสามเพลาก็มีหางสองเพลาก็มีแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลย
อ่าครับจับคู่กันได้
ใช่
นะ
หางสองเพลาราคาเริ่มต้นอยู่สองแสนเก้าหมื่นบาท ถ้าหางสามเพลาก็เริ่มต้นอยู่ที่สามแสนแปดหมื่น
เป็นราคายางใหม่ไหมสามแสนแปดหมื่น
ยางสภาพดี
ปีห้าสี่มีสองหางนะ
ยางสภาพดีค่ะ
อ่าใช่ไหมมีสองหางในราคาเบาๆจะสี่เลี่ยมๆเลยนะรถปีใหม่นะครับ
คันนี้ไม่น้อยด้วยนะพี่ปอนหลักหมื่นนะคันนี้
เท่าไหร่คันนี้
แปดหมื่น
เป็นหมื่นเก้าไหม
หรือเปล่า
เป็นหมื่น
ดูก่อน
ถ้าจำผิดมีคันหนึ่งเป็นหมื่นเก้านะคันนี้
แปดหมื่นเก้าแปดหมื่นเก้า อันนี้แปดหมื่นเก้า
นั่นดูซุ้มล้อยังเดิมอยู่เลยนะครับ
เดิมเดิมเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นรอยที่ถอดออกคือเป็นรอยเขาจับทำเป็นขาบางคนล้อหลัง ก็เลยถอดทิ้งก็เลยย้ายเข้ากับที่เดิม
ไอ้ที่ว่าเขาแต่งกันน่ะเหรอ
ใช่บางคนล้อยื่นๆบางคนใหญ่ๆอ่ะ
ที่มันอันใหญ่ๆอ่ะ อ๋อ
ก็เลยถอดออกทิ้งเลยนะก็เลยเอาเข้าระบบเดิมสวยกว่าทรงเดิมสวยกว่า
อ๋อ อ๋อ
นะครับขอดูภายในหน่อยคันนี้
ไปเลยค่ะ
ไม่ดูเครื่องคลิปเลยนะนะครับรถปีหกห้าเนาะ
ค่ะ
สองปีวิ่งน้อยๆนะอีกคันหนึ่ง
แปด หมื่นเก้า
ไม่ก็ประมาณแสนกว่าประมาณนี้แหละจำผิดนะครับนี่ภายในเรียบๆเลยนะมาดูเลขไมล์ครับแปดหมื่นเก้าโอ้สตาร์ทยังติดนะแบตเตอรี่อันนี้น่าแบตติดมากับรถเลยแหละนี่ให้ดูภายในกลิ่นรถใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะครับนี่
คันนี้เราไม่ได้สตาร์ทนะ
ฮะ
ตอนที่ทีเราไม่ได้สตาร์ท
ยังเลยคันนี้ก็เป็นเฟืองเร็วกันนี่ สี่จุดหกสองห้า แปดสามเจ็ด นะคันนี้สตาร์ทไหมล่ะ
แล้วแต่สตาร์ทไหม
สตาร์ทก็ได้นะ
ไหนๆก็ไหนๆเนาะ
<laughs>
ลืมลืมเมื่อกี้ลืมสตาร์ทให้นะคะ
ดูท่อเนี่ยโอ้โหเรียบกริบเลยนะเกือบไม่ติดวะเนี่ยนะรถเดิมไม่เคยรีได้มาเสียงแบบนี้นะครับ
จะเป็นแบบนี้
อ่าเดิมเลยท่านใดสนใจหัวลากรถบรรทุกมือสองนะ HINO สามร้อยยี่
มีหนึ่งคัน
อ่าสามบีซี
เก้าคัน
สามแปดล่ะ
สองคัน
อ่า
ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะรีบมาจับจองกันได้เลยนะคะรถที่ถ่ายคลิปในวันนี้ก็จะจอดอยู่ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเท่านั้นนะคะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์แบบแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์เนาะเบอร์แบบจะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปดค่ะเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่นะคะหรือว่า add ไลน์ ไอ ดี มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะจะเป็นตัว แอด หนึ่ง แปด เจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอ็น นะคะสามารถทักมาได้เลยนะ
นะครับ
ยังไงต่อ
คลิปหน้าเรารีวิวให้ดีดูดิ
สแกนเนียได้ไหม
สแกนเนียเหรอ
เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนจะจัดโปรสแกนเนียอยู่คันหนึ่ง คันนั้นอะคันสามแปดอะใช้เงินแค่ห้าหมื่นบาทเอง
สามแปดอ๋อ นี่นี่นี่คันที่สองนี่ลูกค้า
ใช่ใช่ใช้เงินแค่ห้ามันห้าหมื่นบาทลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่หารถนะคะสแกนเนียหัวลาก พี สามแปดศูนย์อยู่มีหนึ่งคันเท่านั้น ที่มันเป็นหัวแบบนี้เนาะเพราะว่าอีกหนึ่งคันมันจะเป็น
ใช่ หัวม่วง
หัว เออหัวม่วงเออว่าสองคันนี่หว่า
มีหัวม่วงอีกคันหนึ่งนะ
ห้าหมื่นได้สองคันนี้ห้าหมื่นได้
อ่านี่
แล้วก็อีกคันหนึ่งมันจะเป็น หัวขยัน คันนั้นเดี๋ยวมาคุยกันว่าได้โปรห้าหมื่นหรือเปล่านะคะ
อันนี้ เท่าไหร่นะราคา
เก้าแปดมั้ง
เก้าแปดยางใหม่ไหม
ดูก่อน ยัง
ดูสภาพ ตอนนี้ก็เก็บงานสีเรียบร้อย
ยัง ใช่แล้ว
ยางสภาพดี
ยังสภาพดี
อ่านะครับนี่นี่
นี่มีหนึ่งคันแล้วก็หัวม่วงอีกหนึ่งคันนะคะ
ครับ
แล้วก็มีหัวขยันอีกหนึ่งคันนะ
เป็นสามแปดศูนย์เกียร์ธรรมดาเพลาเดียวยกล้อได้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึง
ใช่ อุ้มไหนๆก็ไหนๆถ่ายไปเลย ไม่ต้องคลิปหน้าแล้ว ไม่ต้องคลิปหน้าแล้วพี่
<laughs> นี่นี่นี่ ทัชซีเรียมนะสวยนะ แค่ยางอะไรยังอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยด
เห็นไหมี เรียมไหม
อืมได้อยู่ได้อยู่
อืมคูณคูณล้อ ทัชซีเรียมมากเลยอ่ะ หกคูณสองครับ
บางคนล้อแปลงมาแล้ว
แปลงแปลงต้องแปลง
แปลงแล้ว
นะ นี่ สภาพสวยๆนะอยากได้ราคาไหนก็ ทักมากันได้นะครับหัวลากเรามีหลายราคา
ใช่
นะครับงบออกก็ตามปีรถ นะครับ
แต่ท่านใดนะคะที่กำลังมองหา เอฟ เอ็ม สอง พี ที่มันเป็นสามร้อยแรงอะอดใจรอนิดหนึ่งขอเก็บงานแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าได้ได้
ราคาย่อมเยาวมากลูกค้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้ดูกันนะคะ
ประมาณ
หกแสนห้า
ประมาณนี้ พร้อมเก็บงานให้สวยๆเลย
ใช่
นะครับ
อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเชคแชมป์มอเตอร์นะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ